สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมกันอยู่ในขณะนี้ด้วยนะครับ อยู่กับผมเหมือนเช่นเดิมนะครับ ผม Nut Ruangrut นั่นเองนะฮะก็วันนี้นะครับผมท่านผู้ชมอยู่กับการรีวิวนะครับผมรีวิวอีเวนต์ใหม่ของทางเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับประจำวันพฤหัสบดีที่ 12 กันยายนนะครับผมพุทธศักราช 2567 นี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ต้อง กราบขออภัยจริงๆนะครับผม ที่มาทำคลิปช้ามากขนาดนี้นะครับผมสาเหตุที่ช้าก็คือว่า มันเนื่องด้วยภาระงานด้วยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือในส่วนของการอัดคลิปเนี่ยนะฮะมันจะต้องใช้เสียงที่ค่อนข้างที่จะดังพอสมควรซึ่ง ถ้าเกิดสมมติว่าอัดในตอนกลางคืนเนี่ยที่ผมหลังจากเลิกงานมาแล้วเนี่ยนะครับผมมันก็จะทำให้เสียงนั้น มันใช้ได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะผมก็เลยยังไม่อัดดีกว่ามาอัดในช่วงวันหยุดก็คือวันนี้ดีกว่านะผมวันที่ผมอัดก็คือวันจันทร์แล้วนะผมจันทร์ที่16แล้วนะฮะ ก็ เกริ่นมาไว้ประมาณนี้ละกันนะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยจะแบ่งเป็น2คลิปนะครับผมโดยคลิปแรกนี้นะฮะก็คือจะเป็นคลิปในส่วนของการรีวิวอีเวนต์ใหม่ก่อนนะครับผม แล้วก็คลิปต่อไปเนี่ยซึ่งจะเป็นคลิปหน้านะครับผมก็จะเป็นคลิปสรุปรวมการอัปเดตทั้งหมดที่เข้ามานะฮะผม ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะผมสำหรับการรีวิวอีเวนต์ใหม่นะฮะ ก็สำหรับตัวละครนะครับผมตัวละครที่เข้ามาใหม่นะครับผมก็มีอยู่หนึ่งตัวนะครับผมก็เป็นตัวละครเหมือนต้อนรับแผนที่ใหม่ด้วยนะผมนั่นก็คือแผนที่โรงสีข้าวจันทรานั่นเองนะครับก็ ตัวนี้เลยนะครับผมน้องมีชื่อว่าดันบีนะครับผมน้องมีชื่อว่าดันบีนะฮะก็เป็นอย่างที่บอกครับผมเป็นการต้อนรับแผนที่ใหม่นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวน้องเนี่ยจะมาทั้งสิ้นเนี่ย2เวอร์ชันนะครับผมก็คือเป็นเวอร์ชันจันเซี่ยวแล้วก็เป็นเวอร์ชันจันเพนนะครับโอเคเดี๋ยวเราพามาดูความสามารถของตัวน้องดีกว่านะครับผมโดยเราจะเริ่มต้นกันที่ตัวน้องดันบีจันเซี่ยวกันก่อนเลยนะฮะ ฟังนะครับผมจี้ติดตัวนะฮะก็คือ เมื่อก่อสร้างสกายแลนด์หรือตกยังสกายแลนด์หรือเมื่อถูก ขโมย marble เอฟเฟกต์สภาพอากาศพายุหิมะแสดงผลนะครับแล้วก็ทับนะฮะก็คือโอกาส 75% ที่จะป้องกัน skill การขโมย marble ของฝ่ายตรงข้ามและ and นะครับผมก็คือ 65% เนี่ยที่จะยกเลิก skill การเคลื่อนย้ายอัญเชิญของฝ่ายตรงข้ามนั่นเองนะฮะ ก็สำหรับ skill สภาพอากาศพายุหิมะตรงนี้นะผมจัดอยู่ใน category ของเอฟเฟกต์สภาพอากาศหิมะนั่นเองนะครับผมหากว่าพายุหิมะนี้แสดงผลนะครับผมเอฟเฟกต์ต่อไปนี้ก็จะแสดงผลตามลำดับนะฮะก็คือ อย่างแรกนะครับผมคือจะไม่สามารถป้องกันหรือยกเลิก skill ดึงเรียกหรือ skill gyro ของตัวละครที่มี skill สภาพอากาศหิมะได้นะครับผมแล้วก็อย่างถัดมาก็คือเป็น skill ขโมย marble จะไม่แสดงผลนะยกเว้นตัวละครที่มี skill สภาพอากาศหิมะแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมก็คือเมื่อมาถึงพื้นที่ของตัวละครที่มี skill สภาพอากาศหิมะเนี่ย สกิลจะไม่แสดงผลนะครับผมและจะทำการเพิ่มค่าผ่านทาง 200% ด้วยนะครับผมซึ่งสามารถแสดงผลทับนะครับผมสามารถแสดงผลทับกับสกิลเพิ่มค่าผ่านทางอื่นๆอีกเช่นเดียวกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นถ้าเราใส่หมีใส่อะไรมาก็จะบวกเพิ่มไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมถึงแม้ว่าตัวละครที่มีสกิลสภาพอากาศหิมะตรงนี้นะผมถูกโจมตีเนี่ยก็จะไม่สามารถป้องกันหรือยกเว้นการแสดงผลได้นั่นเองนะครับ แล้วก็อ่ะเราไปกันรวดเร็วเลยดีกว่านะครับผมอย่างถัดมาเลยนะครับก็คือเป็นจี้ติดตัวนั่นเองนะฮะขออภัยครับผมเป็นสกิลติดตัวเมื่อกี้เป็นจี้ติดตัวพูดไปแล้วนะครับผมอย่างถัดมาเลยก็คือเมื่อเราทอยลูกเต๋านะครับผมอันนี้สกิลติดตัวแล้วนะเมื่อเราทอยลูกเต๋านะครับผมโอกาส 90% ที่จะสร้าง block effect พื้นที่ทอร์นาโดบนในระยะที่เราทอยได้นะครับแล้วก็ทับนะฮะก็คือเมื่อสร้างหรือมาถึงแลนด์มาร์คหรือว่า skyland ของเราโอกาส 55% นะครับผมที่จะเดินไปยังพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษนั่นเองนะครับก็สำหรับสกิลทอร์นาโดนี้เป็นสกิลใหม่ที่เข้ามาแบบใหม่เอี่ยมอ่องเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจสำหรับสกิลทอร์นาโดตรงนี้ดีกว่านะครับผม สำหรับทอร์นาโดนะครับผมสามารถสร้างได้สูงสุดเนี่ย12 พื้นที่นะครับผมและมันเนี่ยจะไม่ถูกสร้างบนพื้นที่หัวมุมและพื้นที่พิเศษนะครับ เมื่อตัวของเราหรือฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมาถึงยังทอร์นาโดนะครับผมเอฟเฟกต์ต่อไปนี้เนี่ยจะแสดงผลตามลำดับนะฮะ อย่างแรกนะครับผมก็คือตัวละครที่มาถึงทอร์นาโดเนี่ยจะถูกเคลื่อนย้ายทอร์นาโดโดยไม่นับสกิลมาถึงนะครับผมซึ่ง คำว่าสกิลมาถึงตรงนี้คืออะไรนะครับผมก็คือ ถ้าเราไปตกยังพื้นที่ทอร์นาโดเนี่ยนะครับผมสกิลทุกอย่างก็จะโดนบือไปทันทีนะครับผมถึงแม้ว่า สมมุติว่าแลนด์มาร์กนั้นที่เราไปตกเนี่ยมันจะ ทอร์นาโดนั้นที่เราไปตกเนี่ยจะเป็นแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามก็ตามแต่นะผมและถ้าเรามีในส่วนของแมวเป็นกลางนะครับผมแมวเหมียวเป็นกลางตรงเนี้ยก็จะไม่แสดงผลด้วยนะครับผมก็คือเขาจะไม่นับสกิลมาถึงอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับและก็จะถูกเคลื่อนย้ายทอร์นาโดไปด้วยนะฮะ อย่างถัดมาเลยนะครับผมก็คือจะทำลายการติดตั้งนะครับผม block effect การอัญเชิญหรือสิ่งอัญเชิญทั้งหมดในตำแหน่งที่คาดว่าเคลื่อนย้ายทอร์นาโดมาถึงนะครับผมก็คือเราทอยลูกเต๋าไปปั๊บนะครับผมทอร์นาโดเนี่ยก็จะล้างทุกสิ่งเลยนะผมสิ่ง everything ทุกอย่างเลยนะฮะก็จะโดนล้างไปคงเหลือไว้แต่เพียงทอร์นาโดนะครับ แล้วก็อย่างถัดมานี้นะครับผมก็คือจะทำการเคลื่อนย้ายทอร์นาโดไปยังพื้นที่ที่แพงที่สุดของเรานะครับผมพร้อมกับผู้เล่นทุกคนที่อยู่บนทอร์นาโด นะครับก็คือจะมี พายุทอร์นาโดในตำแหน่งที่เคลื่อนย้ายทอร์นาโดเนี่ยจะทำการแสดงผลนะครับผมและตำแหน่งที่คาดว่าเคลื่อนย้ายทอร์นาโดมาถึงตรงนี้จะหายไปด้วยนะครับผมก็คือเราเคลื่อนย้ายไปปั๊บไอ้ทอร์นาโดที่เราเพิ่งมาถึงช็อตแรกเมื่อกี้ก็จะบือไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมก็คือเมื่อเคลื่อนย้ายทอร์นาโดหลายคนตัวของเราจะทำการเคลื่อนย้ายก่อนนะครับผมจากนั้นเนี่ยฝ่ายตรงข้ามจะทำการเคลื่อนย้ายทีละคนตามลำดับนั่นเองนะฮะ ก็ถ้าใครเล่นในส่วนของเซิร์ฟไทยอินโดไปด้วยนะผมก็จะคุ้นในส่วนของเป็นสกิลของน้องโดยอนที่เข้ามาใหม่เช่นเดียวกันนะครับผมแต่อันนี้ก็คือก็เข้ามาพร้อมกันเลยนะผมสำหรับสกิลทอร์นาโดตรงนี้กับน้องทันบีนะครับผมกับน้องดันบีตรงนี้นะฮะ โอเคนะครับผมจบไปแล้วกับตัวละครนะความสามารถนะผมทั้งจี้แล้วก็สกิลติดตัวนะฮะยังไม่หมดนะครับผมเรายังมีสกิล Evolution ด้วยนะครับผมก็คือ เมื่อเริ่มต้น turn ของฉันนะครับผมโอกาส 90% นะฮะที่จะสร้าง landmark แล้วก็เดินไปยังพื้นที่ที่เราเลือกนะครับแล้วก็ and ก็คือ 50% นะครับผมที่จะยกเลิกสกิล gyro ของฝ่ายตรงข้ามนะครับ นี่ก็คือตัวของ ดันบีนะครับผมดันบีจันเซี่ยวนะฮะ มากันที่ดันบีจันเต็มดวงอะนะครับผมดันบี full moon นะครับผมดันบีจันเพนนะฮะความสามารถตัวน้องเนี่ยจะเหมือนเดิมทุกประการนะครับผมกล่าวคือนะครับผมความสามารถไม่ว่าจะเป็นพายุหิมะนะครับผมป้องกันขโมย marble หรือป้องยกเลิกสกิลเคลื่อนย้ายอัญเชิญตรงนี้แสดง เหมือนเดิมนะครับผมเหมือนเดิมเลยนะฮะรวมไปถึงสกิลติดตัวก็จะสร้างบล็อกเอฟเฟกต์ทันโดแล้วก็เลือกเดินไปยังพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษนะครับ แต่จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับผมแต่แตกต่างกันเล็กน้อยนะฮะก็คือ ของน้องดันบีจันเซียวเนี่ยจะเป็นในส่วนของการสร้างสกายแลนด์ใช่ไหมครับผมแต่ของน้องดันบีจันเพนเนี่ยจะเป็นในส่วนของการที่เราไปตกยัง landmark หรือว่าก่อสร้าง landmark นะครับผมเอฟเฟกต์สภาพอากาศพายุหิมะแสดงผลนะฮะแล้วก็มีโดมขโมย bubble เหมือนเดิมด้วยนะครับผม ก็จะแตกต่างกันแค่ตรงนี้เนี่ยแหละนะครับผมจุดเดียวเลยนะครับแล้วก็มีจุดแตกต่างอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือเป็นสกิล Evolution นั่นเองนะครับผมก็คือ and ด้านหลังนะครับผมจะเปลี่ยนไปนะก็จะเป็นโอกาส 75% นะครับผมที่จะยกเลิกสกิลเรียกของฝ่ายตรงข้ามนั่นเองนะครับ นี่คือที่เปลี่ยนไป นะครับผมสำหรับตัวน้องดันบีจันเพนนะครับผม โอเคนะฮะ มากันที่สกิล costume กันบ้างดีกว่านะครับผมสำหรับสกิล costume ของน้องดันบีเนี่ยนะครับ สำหรับดันบีจันอะไรวะ จันเพน ดันบีจันเซี่ยวก่อนนะครับผม ดันบีจันเซี่ยวกันก่อนเลยนะฮะ มานะครับผมสำหรับตัวน้องดันบีจันเซี่ยวตรงนี้นะครับผมความสามารถเลยนะฮะสำหรับสกิล costume นะครับผมก็คือ เมื่อสร้างหรือมาถึงสกายแลนด์นะครับผมโอกาส 40% นะฮะที่จะ gyro draw ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมกล่าวก็คือนะครับผมโจมตีหน้าหลังเนี่ย6ช่องนะฮะแล้วก็จะไม่อิงการป้องกันใดๆของฝ่ายตรงข้ามเลยนะครับเนี่ยแหละนะฮะนี่คือดันบีจันเซี่ยว costume นะครับผม ส่วนดันบีจันเพนนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของโอกาส 90% นะครับผมที่จะ เมื่อมาถึงยังพื้นที่ของเราเนี่ยจะทำการติดตั้ง Ice Crystal นะครับผมสำหรับ Ice Crystal ตรงนี้เนี่ยให้ท่านผู้ชมเนี่ยนึกถึงตัวละครชไนเดอร์เลยนะครับผมสำหรับ Ice Crystal นี้สามารถติดตั้งได้สูงสุดเนี่ย5ชิ้นนะครับผม5อันเลยนะฮะและเอฟเฟกต์ต่อไปนี้เนี่ยจะแสดงผลนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ Ice Crystal เนี่ยจะถูกติดตั้งทุกครั้งที่มาถึงยังพื้นที่ของเรานะผมและมีลำดับการติดตั้งดังต่อไปนี้นะครับผมก็คือ พื้นที่ของฉันที่มาถึงนะครับผมสุ่มพื้นที่ของฉันในแถวแล้วก็อย่างสุดท้ายก็จะเป็นสุ่มพื้นที่อื่นของฉันนะครับ อย่างถัดมาเลยนะครับผมก็คือจะทำการเพิ่มความต้านทานเนี่ย 100% จากทรัพย์สินที่เป็นเจ้าของตามจำนวนไอคริสตัลที่ติดตั้งนะครับผมสูงสุดก็คือ 500% นะฮะ 5 อันอันละ100ก็คูณไปเลยนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมก็คือเมื่อมาถึงยังพื้นที่ที่ติดตั้งไอคริสตัลอีกครั้งไอคริสตัลตรงนี้จะไม่ถูกทำลายนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะทำการเรียกตัวฝ่ายตรงข้ามเนี่ยทั้งหมดในแถวมายังไอคริสตัลของเราที่เรียกตัวอีกด้วยนะครับนี่คือ costume ของน้องดันบีจันเพนนะฮะ ก็ถือว่าจุกๆกันไปเลยนะครับผมสำหรับไอคริสตัลนะฮะ สำหรับวิธีการหานะครับผมหาอย่างไงนะครับผมหาอย่างไรนะฮะก็จะเป็นในรูปแบบของตัวละครประจำเดือนเลยนะครับผมเป็นในรูปแบบนะผมเป็นในรูปแบบการหาแบบตัวละครประจำเดือนเลยนะฮะกล่าวคือนะครับผมท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องทำการอัปเกรดครับในส่วนของการ์ด S ใบนี้นะผมการ์ด S กระต่ายใบนี้นะฮะให้เต็มเป็น S level 25 นะครับผมโดยใช้ในส่วนของเป็นการ์ดกระต่าย A บวกนะมาอัปเกรดนะครับ ก็เนี่ยก็กดอัปเกรดไปแบบนี้เลยนะฮะ ถ้าอัพเต็มนะครับผมก็จะได้มาในส่วนของเป็นกระต่าย S บวกนะครับผมแล้วก็เป็นกระต่าย S นะฮะเป็นเลเวล1นะครับผมซึ่งใบแรกนี้เลเวล10 สามารถไปรับได้ที่ร้านค้าลูกอมดาวฟรีได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับผมก็อัปเกรดไปเรื่อยๆเลยนะครับผมอัปเกรดไปเรื่อยๆเลยนะฮะก็สะสมกระต่าย S บวกครบ 6 ใบนะครับผมก็รับไปเลยนะฮะน้องทันบีจันเซี่ยวหรือทันบีจันเพนนะครับก็แล้วแต่เลยนะฮะ รวมไปถึงนะครับผมยังมีในส่วนของตัวละคร Ultimate มาให้ได้เลือกกันด้วยนะก็จะมีเนี่ย Ultimate Spica นะครับผม Ultimate Blossom Ultimate Hilda นะครับผม Ultimate Summer แล้วก็ Ultimate นารีนั่นเองนะฮะ ก็นี่คือวิธีการหานะครับผมตัวของ ดันบีนะครับผมทั้ง2เวอร์ชันรวมไปถึงตัวละคร Ultimate นั่นเองนะครับ ถัดมากันเลยนะครับผมในส่วนของ costume นะผม costume นะฮะก็จะเป็นในส่วนของ อัปเกรดแบบปกติเช่นเดียวกันนะฮะก็คือการ์ด A นะครับผมการ์ด A มาทำการอัปเกรดให้เต็มนะครับผมโดยใช้การ์ด A ด้วยกันเองนี่แหละนะเป็นวัตถุดิบนะครับผมมารับเป็นการ์ดได้ S นะครับผม สะสมการ์ดได้ S ครบ 11 ใบนะฮะก็รับไปเลยนะผมตัวละครเป็น costume เป็น costume ของน้องดันบีนะครับผมเลือกดีๆนะผมย้ำว่าเลือกดีๆนะฮะสำหรับอันนี้เนี่ยก็จะเป็น costume ของน้องจันเซี่ยวนะผมจะเป็น costume ไจโรนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งด้าน2อันด้านล่างนี้ก็จะเป็นในส่วนของ จันเพนนะครับผมเป็น Full Moon นะฮะติดตั้งไอคริสตัลนะครับแล้วก็ costume ของเหล่าบรรดา Ultimate ต่างๆนะครับผมเนี่ยสไปก้านะครับผมบลอสซัมฮิลดาซัมเมอร์ V1 V2 นะครับผมนารี V1 V2 นะฮะ ก็เนี่ยแหละนะครับผม นี่คือตัวละครน้องดันบีที่เข้ามานะฮะแล้วก็อีเวนต์ Early Bird นะผมจะหมดวันที่ 17 กันยายนนี้นะครับผมซึ่งก็ถ้าที่ผมอัดเนี่ยก็จะเหลือแค่วันพรุ่งนี้แล้วนะฮะก็ ก่อน 3:59 น.นะครับผมก็รับไปเลยนะครับผมอัญมณีทอยลูกเต๋าแล้ว ได้รับเงินเดือน 100% เลยนะครับ ของจุดสตาร์ทนั่นแหละนะฮะ แล้วก็ costume นะครับผมจะได้เป็นอัญมณียกเลิกการขโมยการ์ดดวงของฝ่ายตรงข้ามนะครับผม 60% นะฮะ ก็เนี่ยแหละนะนี่คืออีเวนต์ตัวละครนะครับผมถัดมานะผมก็จะเป็นในส่วนของอีเวนต์จี้นะครับผมเป็นอีเวนต์จี้ที่เข้ามาใหม่นะฮะก็มีทั้งสิ้นเนี่ย3ชิ้นเลยนะผมที่เข้ามาใหม่นะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูอย่างแรกนะครับผมจี้ชิ้นแรกที่เข้ามาใหม่ตรงนี้ก็คือเป็นอีกา bubble นั่นเองนะผมความสามารถเลยนะก็คือเมื่อก่อสร้างหรือมาถึงยังแลนด์มาร์คของเราเนี่ย 60% ที่จะอัญเชิญอีกายังพื้นที่ที่เราเลือกนะครับผมและก็ทับก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมาถึงยังแลนด์มาร์คของฉันนะ 80% ที่จะกักขังฟองสบู่นั่นเองนะครับผมก็เป็นความสามารถของโครนะผมที่ถอดแบบออกมาเป็นในรูปแบบของจี้แล้วนะฮะหลังจากที่ก่อนนี้เนี่ย ทางทีมงานยังไม่ปล่อยออกมาสักทีนะผมก่อนหน้านี้ก็จะมีเป็นตุ๊กตาโครใช่ไหมที่ออกมานะครับผมก็ความสามารถก็จะเป็นอะไรล่ะเมื่อฝ่ายตรงข้ามมาถึงยังตัวของเรา 60% จะ burn marble ให้เป็น0แล้วก็มีการวิกนะครับผมแล้วก็มีขโมยการ์ดดวง 60% ใช่ไหม จำได้เพราะผมมีจี้นี้อยู่นะผมเปิดได้นะฮะ ก็ในที่สุดก็ปล่อยออกมาแล้วนะสำหรับจี้โครตรงนี้นะครับ จี้ชิ้นที่2ที่เข้ามาใหม่นะครับผมก็เป็นบัตรเชิญระเบิดกาดนะฮะนี่เลยนะครับผมสำหรับความสามารถเลยก็คือเมื่อมาถึงยังแลนด์มาร์คหรือว่าสกายแลนด์ของฉันนะครับผม 85% ที่จะจ่ายเงินค่าผ่านทางนะครับผม จะทำการจ่าย marble 70% นะของค่าผ่านทางพื้นฐานนะครับผม แล้วก็ทำการเรียกตัวฝ่ายตรงข้ามนะครับผมมายังแลนด์มาร์คหรือว่าสกายแลนด์ของเรานะฮะแล้วก็ทับนะครับผมก็คือเมื่อมาถึงยังแลนด์มาร์คหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คแล้วครับผมหรือสกายแลนด์ของเรานะครับผมโอกาส 70% เนี่ยที่จะเลือกพื้นที่เพื่อติดตั้งด่านตรวจนะผมยังพื้นที่ที่เราเลือกเลยนะฮะแล้วก็ and ก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามเนี่ยสร้างแลนด์มาร์คนะครับผม 55% ที่สุ่มยิงระเบิดตามใจชอบนะครับผมบนยังพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามนั่นเองนะฮะ อย่างที่บอกไปครับผม ความสามารถจี้ชิ้นนี้เนี่ยมัน 3 in 1 เลยนะฮะมีบัตรเชิญมีป้ายซอฟนะครับผมแล้วก็มีปาระเบิดนะฮะซึ่งจี้ชิ้นนี้เอาตรงๆนะครับผมดันบีเล่นได้นะฮะเพราะว่าหากว่าถ้าดันบีใส่จี้ชิ้นนี้ไปเนี่ยแล้ว skill พายุหิมะแสดงผลใช่ไหมนะครับผม เราก็จะสามารถเชิญได้ทันทีเลยนะผมเพราะว่า skill พายุหิมะตรงนี้มันบล็อกในส่วนของการเรียกตัวมานั่นเองนะครับผมฝ่ายตรงข้ามก็จะถูกเรียกตัวมาแบบตัวเปล่าเล่าเปลือยเลยนะฮะจี้ชิ้นนี้เล่นได้ทั้ง2ตัวเลยนะผมทั้งจันเพแล้วก็จันเซี่ยวนะฮะเพราะว่า มันตกได้ทั้งแลนด์มาร์คแล้วก็สกายแลนด์เลยนะครับผมบัตรเชิญชิ้นนี้ ก็ถือว่าใช้ได้สำหรับตัวน้องดันบีเลยนะฮะแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมเป็นราชาที่ถูกในประเทศภาพฝันจันทรานะครับผมก็ความสามารถเลยนะครับผมก็คือเมื่อเราทอลูกเต๋าเนี่ยนะฮะ 60% ที่จะอัญเชิญภาพฝันแห่งจันทราเนี่ยบนยังพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษนะครับแล้วก็ทับก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามเนี่ย teleport 2ครั้งขึ้นไปภายใน1 turn 90% นะครับผมที่จะเนรเทศไปยังเกาะร้างแสดงผล2ครั้งนะครับอันนี้ก็ ถอดแบบออกมาจากตัวน้องมันวอนะครับผมนะฮะแต่ก่อนหน้านี้ก็มีมาแล้วนะก็จะมีมอเตอร์ไซค์จันทราใช่ไหมครับผมของตัวการัมมีตัวการัมด้วยนะผมมอเตอร์ไซค์จันทรานะฮะแต่จี้ทีนี้ก็ออกมาเป็นแบบมาเป็นจี้ถาวรให้ได้หากันแล้วนะฮะอันแต่ของมอเตอร์ไซค์จันทราของการัมเนี่ย เป็นจี้ลิงก์นะผมเป็นจี้ลิงก์นะฮะก็ ผมก็ถือว่าโอเคนะผมเป็นการ adapt ที่ใช้ได้เลยนะฮะสำหรับตัวทั้งราชาเนรเทศนะครับผมแล้วก็ ภาพฝันจันทรานะฮะแล้วแต่อีกไม่นานหรอกนะครับผมน่าจะมีมาเรื่อยๆแหละนะก็จะมีอาจจะเป็นแบบอุปกรณ์เขียนแบบจันทราอาจจะมาในรูปแบบของอาคาน่าแล้วใช่ไหมก่อนหน้านี้นะครับผมแปลนอาคาน่านะฮะมีอะไรบ้างล่ะซุปเปอร์ชิลภาพฝันเดี๋ยวยังไงก็มาครับเชื่อเถอะนะครับผมอาจจะเป็นแบบจี้เบิกฤกษ์ปฐมฤกษ์ก่อนแบบนี้เป็นต้นนะฮะ นี่คือจี้ทั้ง3ชิ้นที่เข้ามาใหม่นะครับผมสำหรับวิธีการหานี้หายังไงนะผมก็จะเป็นสูตรเกมวัดดวงนะครับผมกล่าวคือท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องทำการสะสมนะครับผมจี้กระต่าย A นะครับผมครบ6ชิ้นนะฮะแล้วก็นำมาสุ่มลุ้นนะผมเป็นจี้ตรงนี้นะครับผมเป็น S บวกนะฮะ แล้วก็เกี๊ยวเป็นผมขออนุญาตเรียกคุกกี้แล้วกันนะอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะครับผมก็จะเป็นเป็นคุกกี้ S บวกตรงนี้แล้วก็เป็นเกี๊ยวนะครับผม rate drop อยู่ที่ 92-8 นะผมคุกกี้อยู่ที่ 92 นะฮะส่วน เกี๊ยวจะอยู่ที่ 8 นะครับผม สะสมเกี๊ยวครบ 2 ชิ้นนะฮะก็รับไปเลยนะผมเป็นอีกานะผมเป็นอีกา bubble นะฮะหรือแมงกระพรุนห้ามบุกรุกนะฮะผมอันนี้ก็ความสามารถก็คือจะเป็นเมื่อตกยังพื้นที่สิ่งก่อสร้างใดๆนะครับผม 60% ที่จะติดตั้งแมงกระพรุนยังพื้นที่ที่เราเลือก แล้วก็อัญเชิญนะผมใช้คำว่าอัญเชิญแมงกะพรุนนะฮะแล้วก็ 70% เนี่ยที่จะป้องกัน skill การทำลายเมืองแล้วก็ skill การทาสีของฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะเป็น hyper shield เป็นกลางนะครับผมอันนี้ก็ 55% เนี่ยนะฮะทุกๆการทายลูกเต๋าของเรานะฮะที่จะ สร้าง hyper shield ขึ้นมานะผมสูงสุดเนี่ย3ขั้นนะบวกเพิ่มอีก 10% เมื่อไม่แสดงผล แล้วก็ and นะครับผมก็คือเมื่อเราตกยัง landmark ของฝ่ายตรงข้ามนะครับผมโอกาส 70% ที่จะจ่าย marble ผ่านทางค่าผ่านทางพื้นฐาน 85% นะครับผมเพื่อที่จะทำให้ landmark นั้นเป็นกลาง 2 นั่นเองนะครับ แล้วก็นะครับผมสะสมคุกกี้ตรงนี้ครบ 8 ชิ้นนะครับผมก็รับไปเลยนะครับผมเป็นบัตรเชิญระเบิดกาดนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นราชาที่ถูกในประเทศภาพฝันนะครับผม แล้วก็มีจี้ชิ้นอื่นๆมาให้ได้หากันด้วยนะครับผมอย่างแรกตรงนี้นะครับผมก็คือ เป็นรองเท้านะครับผมเป็นรองเท้า หุ่นกระบอกชูริเคนนะฮะก็ความสามารถเลยก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมาตกยังพื้นที่เดียวกันกับเรานะผม 60% ที่จะขโมยการ์ดดวงของฝ่ายตรงข้ามมานะครับแล้วก็ทับก็คือเมื่อเราตกยัง landmark หรือว่า skyland ของเรานะฮะโอกาส 80% ที่จะสร้างเครื่องหมายกากบาทนะครับผมใส่ยังตัวของฝ่ายตรงข้าม แล้วก็จะทำการเรียกตัวฝ่ายตรงข้ามนะครับผมมายัง landmark หรือว่า skyland ของเราทันทีเลยนะฮะแล้วก็ and ก็คือเมื่อเริ่มต้น turn ของฉันนะครับผม 85% เนี่ยที่จะ เคลื่อนย้ายไปยังแถวนะครับผมที่ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมแถวที่ติดสัญลักษณ์ของฝ่ายตรงข้ามไว้อยู่นะครับ นี่คือรองเท้าชูริเคนหุ่นกระบอกนะครับผม เอ๊ะมันมีใช่ไหมหุ่นกระบอกมันไม่น่ามีมั้งมันไม่มีนะผมอันนี้เป็นรองเท้ายูนิคอร์นชูริเคน นะครับไปใส่เป็นหุ่นกระบอกได้ไงวะเนี่ย <laughs> แก้ตรงนี้ก็ยังทันนะครับผมโอเคนะฮะ อย่างถัดมาเลยนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ โดนัทระเบิด หุ่นกระบอกอันนี้จริงแล้วนะครับผมโดนัทระเบิดหุ่นกระบอกนะฮะกล่าวคือความสามารถของจี้ชิ้นนี้นะครับผมเมื่อฝ่ายตรงข้ามเนี่ยได้รับแลนด์มาร์กนะครับ 55% เนี่ยที่จะยิงระเบิดตามใจชอบไปยังเมืองของฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มนะครับแล้วก็ทับก็คือ เมื่อเราตกยังพื้นที่ของฉันในเรื่องของฉันเนี่ย 60% นะครับผมที่จะสาปฝ่ายตรงข้ามให้กลายเป็นหุ่นไล่กาทั้งหมดภายในแถวเลยนะฮะแล้วก็ and นะครับผมก็คือเมื่อก่อสร้างแลนด์มาร์คหรือว่าตกยังแลนด์มาร์คของฉัน 70% นะฮะที่จะจัดงานโอลิมปิกยังพื้นที่ที่เราเลือกนั่นเองนะครับ นี่คือ โดนัทระเบิดหุ่นกระบอกนะครับ จี้ที่ถัดมานะครับผมก็จะเป็นชูริวเคนปิดผนึกนะครับผมอันนี้ก็เมื่อเราตกยังพื้นที่ของฉันในเรื่องของฉัน 60% นะครับผมที่จะ ปิดผนึกเคลื่อนย้ายของฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวเลยนะฮะแล้วก็ทับก็คือ เมื่อเราตกยังแลนด์มาร์คหรือว่าสกายแลนด์ของฉันเนี่ย 80% นะฮะที่จะสร้างเครื่องหมายกากบาทใส่ยังฝ่ายตรงข้ามนะครับแล้วก็เรียกตัวฝ่ายตรงข้ามเนี่ยทั้งหมดภายในแถวมานะครับแล้วก็ and นะครับผม and ก็คือ 85% เนี่ยที่จะเคลื่อนย้ายไปยังแถวของฝ่ายตรงข้ามที่ติดสัญลักษณ์กากบาทเอาไว้อยู่นะครับผมเลือกนะฮะเลือกเคลื่อนย้ายนะครับผม แล้วก็จี้ชิ้นถัดมานะครับผมเป็นอุปกรณ์เขียนแบบกักขังนะครับผมก็ก่อสร้างสมการ 60% เคลื่อนย้ายกลับมาในตำแหน่งที่ยืนบวกเพิ่มอีก 20% เมื่อไม่แสดงผลนะครับแล้วก็ทับก็คือ 95% นะฮะที่จะป้องกัน skill การบังคับย้ายหรือ skill ดักจับเนี่ย2ครั้งนะฮะแล้วก็ and ก็คือ เมื่อเราตกยังพื้นที่ของฉันในตำแหน่งฉันใน 45% นะครับที่จะกักขังคุกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวเลยนะฮะ จี้ชิ้นรองสุดท้ายแล้วนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของกุหลาบแดงนะครับผมเป็น Red Diamond Super Shield นะฮะ สำหรับความสามารถของจี้ชิ้นนี้นะครับผมก็คือเป็นในส่วนของทุกๆการใช้ลูกเต๋าของเรานะครับผมโอกาส 55% นะฮะที่จะสร้าง Super Shield นะครับผม สูงสุด 2 ขั้นเนี่ยบวกเพิ่มอีก 10% เมื่อไม่แสดงผลนะฮะแล้วก็ทับนะครับผมก็คือมีการ debuff 65% แล้วก็ and สุดท้ายก็คือการ skill ขังคุกนะครับผม 50% นั่นเองนะครับอันนี้คือในส่วนของ Red Diamond Super Shield นะฮะแล้วก็เป็นจี้ชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับผมก็คือในส่วนของ โดรนห้ามบุกรุกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเมื่อเราก่อสร้างแลนด์มาร์คหรือว่าตกยังแลนด์มาร์คของฉันเนี่ย 70% ที่จะจัดงานโอลิมปิกยังพื้นที่ที่เราเลือกนะฮะแล้วก็ and นะครับผมก็คือ 70% เนี่ย ที่จะป้องกัน skill การทำลายเมืองของฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ skill ทาสีเช่นเดียวกันด้วยนะฮะแล้วก็ทับก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามเนี่ยได้รับแลนด์มาร์ค 60% ที่จะ ขุดแลนด์มาร์คตามนะครับผมยังพื้นที่ที่ใกล้ที่สุดนะครับนี่คือป้าย โดรนห้ามบุกรุกนั่นเองนะครับ นี่คือจี้ทั้งหมดที่เข้ามาในอีเวนต์นี้นะผมซึ่งก็ตามภาพเลยนะผมก็ใกล้ปิดอีเวนต์แล้วนะก็คือถ้าสะสมอีกแค่ชิ้นเดียวตรงนี้เนี่ยก็จะปิดในส่วนของเป็นคุกกี้8ชิ้นตรงนี้ได้แล้วนะครับผมซึ่งจี้ที่ผมเลือกเอาไว้เนี่ยนะฮะก็คือเป็นอุปกรณ์เขียนแบบกักขังนั่นเองนะครับผมก็คือมันน่าคาดว่าน่าจะเป็นจี้ที่โหดดูแล้วนะครับผมน่าจะเอามาเล่นกับโครนี่ได้ นะครับผมก็ตอนนี้ผมก็ยังเล่นโครนี่อยู่นะยังไม่เปลี่ยนนะครับผมยังไม่เปลี่ยนไปเล่นฮาร์โมนีหรือ การัมแต่อย่างใดนะครับ ก็เดี๋ยวเล็งเอาไว้แหละนะฮะส่วนถ้าเปิดได้ในส่วนของเกี๊ยวตรงนี้นะครับผมถ้าจะเลือกจริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นในส่วนของไม่แมงกะพรุนไม่แมงกะพรุนตรงนี้ก็จะเป็น Hyper Shield เป็นกลางนะครับผมนี่แหละนะครับ ก็เดี๋ยวแต่ก่อนอื่นเลยก็ต้องเปิดให้ได้ก่อนนั่นแหละนะฮะก็อีเวนต์ Early Bird นะครับผมเป็นอีเวนต์ Early Bird ด้วยนะก็สะสมคุกกี้ครบ8ชิ้นนะครับผมก็รับไปเลยนะฮะแสงเอาไว้อัพ Evo นะแสงสว่างแห่ง Evolution นะครับผมแล้วก็มีออฟเสริมให้ได้เลือกเหมือนเดิมนะครับผมน่าจะเป็นสุ่มนะไม่น่าใช่เลือกนะครับผมอันนี้ก็จอฟอง85นะครับผมอันนี้กัน debuff 65กันวิก 93% 2 ครั้งนะครับผมมีทอยต่อ 65% มีการบังคับย้ายนะครับผม 90% เนี่ย2 ครั้งนะฮะแล้วก็ ฟื้นนางฟ้า 95 แล้วก็ตกยังพื้นที่ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยยกเว้นทางผ่านทางแล้วก็เคลื่อนย้ายมายังพื้นที่ว่างที่ใกล้ที่สุดนะครับผม 85% 1 ครั้ง นะครับ แล้วก็สะสมจี้เกี้ยวนะผมครบ2ชิ้นก็เป็นแสงสว่างแห่ง Evolution นะครับผมแล้วก็แถมเพชรอีก 10,000 เพชรไปเลยนะโอ้โหถ้าได้จริงๆนี่ก็ถือว่า โบนัสเลยนะผมหากใครเนี่ยปิดอีเวนต์ต่ำกว่าหมื่นนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าได้โบนัสแบบสุดๆเลยนะฮะแต่ rate มันก็แค่ 8% นะก็ต้องวัดใจกันหน่อยนะครับ สำหรับอีเวนต์ทั้งตัวละครแล้วก็อีเวนต์จี้เนี่ยจะหมดวันที่ 24 เลยนะผมยาวๆเลยนะฮะแต่อีเวนต์ Early Bird เนี่ยจะหมดวันที่ 17 นะครับผมซึ่งผมก็ต้องเอาไว้ก่อนนั่นแหละนะครับผมเพราะว่าโอ้กว่าจะหมดอีกก็อีกตั้งอาทิตย์หนึ่งถามว่าปิดได้ไหมมันปิดได้อยู่แล้วนะครับผมแต่ผมจะเอา Early Bird ด้วยนะฮะเอาของ Early Bird ด้วยนะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับการรีวิวอีเวนต์ใหม่ที่เข้ามานะผมในเกมเศรษฐีเกาหลีวันนี้นะฮะซึ่ง ก็ รักจี้ไหนชอบจี้ไหนหรืออยากได้ตัวละครดันบีนะผมก็สามารถหาได้เลยนะฮะส่วนตัวผมก็อย่างที่บอกไปผมก็เล็งอุปกรณ์เขียนแบบกักขังเอาไว้นั่นแหละนะฮะแต่เดี๋ยวก็จะหาแน่นอนนะครับผมเพราะว่าเนี่ยแหละเพชรก็มีอยู่ 83,000 ตอนนี้ก็ แต่ก็ใช้ไปนอกอีเวนต์แล้วแหละนะผมใช้ไปนิดหน่อยแล้วสำหรับการหานะครับผม ก็เนี่ยแหละจบแล้วจริงๆนะสำหรับคลิปการรีวิวอีเวนต์ใหม่ตรงนี้นะแล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะครับผมในส่วนของคลิปต่อไปนะก็จะเป็นในส่วนของคลิปการรีวิวสรุปการอัปเดตใหม่นะผมที่เข้ามาในงวดนี้บอกเลยว่าเยอะมากๆเช่นเดียวกันนะครับผมรอติดตามชมกับคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
쉬어가는.